สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำการ cardio หรือว่า weight training มาบ้างแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำท่ายืดที่ออยทำอยู่ประจำนะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายแบบ cardio หรือ weight training ไปแล้วเนี่ยจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่เราจะต้องมีการยืดเหยียดทุกครั้ง เพราะว่าหลังจากที่กล้ามเนื้อเนี่ยได้ใช้งานหนักไปแล้วเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยมีอาการหดเกร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการยืดเหยียดหลังออกกำลังกายทุกครั้ง อันนี้เน้นย้ำเลยนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ เริ่มต้นด้วยการยืดเหยียดคอบ่าไหล่นะคะ อันนี้สำคัญมาก เพราะเนื่องจากว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยคอบ่าไหล่ของเราก็สำคัญเช่นเดียวกัน ท่าแรกเลยนะคะ จะเป็นท่ายืดแฮมสตริง เป็นกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นส่วนด้านหลังขานะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครสามารถที่จะจับปลายเท้าได้ ก็จะยิ่งดีมาก แต่ถ้าเกิดใครสามารถที่จะก้มลงไปได้อีกกว่านี้นะคะ ก็ยิ่งดีเลยค่ะ ทำสลับข้างกันนะคะ ซ้ายขวา จะทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นทุกส่วน ให้จับเวลาทำข้างละ 30 วินาทีเท่านั้นนะคะ ท่าถัดไปเป็นการยืดเหยียดขาหนีบของเราทั้งสองข้างนะคะ ทุกครั้งที่เวลาเรามีการออกกำลังกายแบบ cardio ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะตึงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาข้อศอกดันขาลงไปให้พับถึงพื้นก็ได้เลยยิ่งดีนะคะ ท่าถัดไปนะคะ เป็นท่าโปรดปรานของออยมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าออยเป็นนักวิ่งเนี่ยจะต้องมีการบริหารร่างกายโดยการใช้สะโพกและใต้ก้นเป็นส่วนใหญ่นะคะ ท่านี้ออยเลยทำบ่อยมากๆค่ะ ให้ยกขาข้างหนึ่งตั้งฉากกับลำตัว ส่วนอีกข้างหนึ่งไปทางด้านหลัง ส่วนลำตัวพยายามแนบติดกับพื้นให้ได้มากที่สุด พยายามเอาก้นแนบกับพื้นให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยค่ะจะได้บริเวณตรงสะโพกแล้วก็ใต้ก้นได้ดีทีเดียว นับในใจไปถึง 30 วินาทีนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนข้าง โดยปกติแล้วเนี่ยการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้สะโพกแล้วก็ใต้ก้นเป็นส่วนใหญ่ ท่านี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าที่ยืดเหยียดก้นได้มากที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สามารถที่จะพับตัวได้ ออยมีอีกท่าหนึ่งที่จะแนะนำเช่นเดียวกันค่ะ ท่าถัดไปนะคะ จะเป็นท่าแมวน้ำ ท่านี้เนี่ยจะเป็นการยืดเหยียดตรงกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เนื่องจากว่าหลายครั้งที่เรามีการเวทเทรนนิ่งเนี่ย เราจะชอบที่จะบริหารหน้าท้องบ่อยๆ บางคนเนี่ยอาจจะปวดเกร็งหน้าท้องได้มาก เราก็ทำท่าแมวน้ำเลยค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็พับตัวเข้ามาเพื่อให้คลายกล้ามเนื้อนะคะ ไปส่วนด้านหลังด้วยเช่นเดียวกัน ทำแบบนี้สลับกันไปนะคะ ต่อไปจะเป็นท่า cat cow นะคะ จะเป็นท่าบริหารยืดเหยียดในส่วนของกระดูกสันหลังนะคะ เวลาเราทำท่า cow นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแอ่นลง แต่ถ้าเกิดเราทำท่า cat เนี่ย จะเป็นลักษณะโค้งขึ้น ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะยืดเหยียดกระดูกสันหลังได้ดีเลยทีเดียว ดีมากๆสำหรับคนเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ นั่งเก้าอี้มากๆเนี่ย ถ้าได้ทำท่านี้เนี่ยจะทำให้กระดูกสันหลังของคุณเนี่ยได้สบายมากขึ้น ให้ทำสลับกันไปนะคะ ขึ้นลงขึ้นลง ถัดมานะคะ จะเป็นท่ายืดก้นอีกเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดในท่าแรกนะคะ ท่านี้ก็สามารถจะเป็นทางเลือกยืดก้นได้เช่นเดียวกัน ท่านี้เนี่ยให้ทำขาซ้ายกับขาขวาขัดเอาไว้นะคะ แล้วก็เอามือสอดไว้ข้างใต้ พยายามเอามือสอดไว้ข้างใต้ขา แล้วก็ดันเข้ามาหาตัวได้มากที่สุด ตรงนี้ค่ะ ใต้ก้นจะจี๊ดมากๆเลย ทำสลับกันซ้ายขวานะคะ ทำข้างละ 30 วินาที ท่าสุดท้ายจะเป็นการยืดท่าหน้าขานะคะ อันนี้เนี่ยพยายามจะตั้งฉากเข่าขึ้นมานะคะ ข้างหนึ่ง แล้วก็เอนตัวไปข้างหน้าให้มากที่สุด แต่ถ้าเกิดรู้สึกไม่ตึงเนี่ยให้ยกขาขึ้นมานะคะ เอามือประคองเอาไว้ ตรงนี้ค่ะ มันจะจี๊ดมากๆ นับค้างเอาไว้ 30 วินาทีต่อข้างนะคะ ถัดมาก็ทำอีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกัน โน้มตัวไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดสมมุติมันไม่สุดจริงๆเนี่ยก็ยกขาขึ้นมาอีกข้างหนึ่ง เพื่อให้กล้ามเนื้อตึงนะคะ แล้วก็นับไปอีก 30 วินาที ท้ายสุดค่ะ เรามายืดแฮมสตริงพร้อมกับยืดน่องด้วยนะคะ ท่านี้เนี่ยจะแตกต่างกับท่าแรกที่เคยให้ทำนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านี้เนี่ยจะได้น่องด้วยนะคะ แล้วก็ยกเท้าขึ้นมาข้างหนึ่ง เอามือไปแตะปลายเท้าเช่นเดียวกัน ทำสลับกันซ้ายขวานะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้ยืดเหยียดได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อการเตรียมตัวในการออกกำลังกายครั้งต่อไป ออยเน้นย้ำเพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยออกกำลังกายทั้ง cardio และ weight training แล้วเราไม่มีการยืดเหยียดเนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายครั้งต่อไปแย่ลงนะคะ เพราะเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของเรายังหดเกร็งอยู่ และต่อไปอาจจะบาดเจ็บได้ คลิปวันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ฟังมาถึงตอนนี้ ยังไงกด subscribe ให้ออยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ